สวัสดีครับท่านผู้ชม
ขอเอาวางไว้ด้วยนะ
วันนี้ช่างเล็กพาท่านมาชมมาดูวิธีการ ติดตั้งปั๊มน้ำ ITC นะครับ ตัวนี้ขนาดหนึ่งนิ้วครับ แรงมากแล้วก็ทำงานได้เงียบ
สมัยก่อนทำเครื่องเจาะน้ำบาดาลครั้งแรก
มากๆครับผม สำหรับบ้านหนึ่งหลัง
สมัยก่อนเจาะได้ทีละสามเมตร
ห้องน้ำสี่ห้อง ห้องครัวหนึ่งห้อง
ปีเลย
ใช้ได้อยู่ได้สบายมากครับแรงพอ
ปี เจ็ดนะ
รับประกันโดย
ทำให้เนี่ย
ยี่ห้อนี้ครับ
แต่
ใช้งานได้ดีจริงๆครับ
หกเมตรเลย
บ้านหลังนี้บ้านลูกค้าแล้วก็ มีห้องน้ำสี่ห้องนะครับ ห้องครัวหนึ่งแล้วก็โรงรถหนึ่ง
เจาะทันสมัยกว่าสมัย
ปั๊มตัวเดียวครับ
ใช่ครับไม่ต้องใช้คนน้อยที่สุดอะ
ใช้ ได้แล้วก็พอเพียงกับการต้องการของ
สมัย
เยอะ
ครอบครัวทุกคนครับ รับรอง
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมก็ไปอยู่
การันตีมาแล้วครับโดยลูกค้าที่ใช้มานานหลายสิบปีครับ
ถ้าเป็นบ่อใกล้ทางไม่ต้องสบายหรอก ถ้าอยู่ไกลๆนะโอ้ยแบกการเจาะเข้า
นี่ขนาดหนึ่งนิ้วครับ ไอ ทีซี ครับ
สองร้อยกิโลสามร้อยกิโล การเจาะอย่างหนักอ่ะ
ตอนนี้เราก็
ไม่เจาะมันคล้ายๆคล้ายๆปั้นจันไง
ขันเกลียวนอกเข้าไปก่อน ตัวนี้คือขาเข้าของปั๊มน้ำนะครับ
ขามันอะไรคล้ายๆปั้นจันนั่นแหละ
ครับ
สมัยก่อน ปีหนึ่งเจ็ด
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับท่านผู้ชม
ครั้งแรก สมัยก่อนเจาะได้แค่สาม
วันนี้พามาดูวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำแบบง่ายๆ
สนั่น
ทำงานสบายๆสไตล์ช่างเล็กครับ
ขยาย หกเมตร
ซึ่ง ทุกวันนี้ทำการได้ง่ายมากๆครับท่านผู้ชม แค่ตัดต่อแล้วก็ทากาวแค่นั้นเองครับ ก็สามารถ ใช้งานได้
เดี๋ยวนี้ก็ไม่เจาะ
ดั่งใจหวังแล้วครับ
ใช่ครับ นอกจากขโมย
แล้วก็ขันให้แน่นครับท่านผู้ชม พันเทป
ได้
เสร็จแล้วก็ขันเข้าไป ใช้กุญแจขันให้แน่น อย่าใช้มือขันนะครับ รับรองไม่อยู่แน่นอนครับ ถ้าใช้มือขันรั่วแน่นอนครับ
ไม่พอก็ทำไม่ได้
นี่ก็มาพันเทปอีกตัวหนึ่งครับ
แต่น้ำบาดาลกิโลสามสิบไม่ใช้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเจ๊
ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชมนะครับ
ว่าเดี๋ยวนี้ขายหมดเลย
อ๋อผมทำช่อง YouTube ครับเอาลง YouTube
อันนี้คือขาออก ขาออกมันกระชั้นชิดมากเกินไปแล้วก็จะ ใช้
ใช่
ความคิดแล้วก็วิธีและความสามารถนิดหน่อยนะครับสำหรับการต่อขาออกครับ เพราะมันท่อกระชั้นชิดแล้วก็ใกล้กันมากเกินไป ก็จะมีการต่อให้ชมครับว่าเราทำกันยังไง สำหรับลูกค้าที่ติดต่อมายังในแฟนเพจ Facebook หรือว่าในช่อง YouTube นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ถึง สงขลาหาดใหญ่ แล้วก็บางท่านก็อยู่ถึงเชียงรายเชียงใหม่ก็มีนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ อาจจะไปบริการท่านถึงที่ไม่ได้เพราะว่ามันระยะทางมันไกลเกินไปแล้วก็ขอ อนุญาตไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ แต่ใจจริงแล้วก็อยากไปบริการท่านถึงที่ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกหลังเลยครับ แต่ก็ด้วยระยะทางที่มันห่างไกลกันเกินไปครับ
ยูทูบมันจ่ายยังไง จ่ายเป็น
เป็นเดือนครับ เดือนหนึ่งออกครั้งหนึ่ง
เราต้องได้ทับเท่าไหร่วะ
ก็อาจจะมีเสียงซอกแซกเข้ามาบ้างนะครับ
จำเป็น
เสียงคนคุยกันนะครับเพราะลูกค้าเขาก็
ต้องมีผู้ติดตามจำนวนคนดูแล้วก็
ยืนดูอยู่เขาก็อยากรู้ว่าเราทำแบบไหนวิธีการทำอย่างไรครับ
ชั่วโมงการดูต้องสี่พันชั่วโมง
ได้เยอะไหม
พอเขาจะออกให้เราขั้นต่ำถ้า ทุกร้อยเหรียญครับจะออกหนึ่งเดือน
ถ้าจะเอาเสียง ลงก็เราก็อยากได้อรรถรสในการทำงานครับท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ได้ชม ตอนวิธีการทำงานนั้นมีเสียงอะไรบ้าง
ต้องสมัคร
ใช่ครับสมัครอีเมลสมัคร password สมัคร ผ่าน YouTube ระบบ YouTube
อันนี้อันนี้คือขาออกครับท่านผู้ชม ขาออกปั๊มน้ำ ขนาดหนึ่งนิ้วครับ ITC ครับ ใช้ดีใช้แรงใช้ทนมากครับ
สาม ถ้าถนนออกจากถนนใหญ่อะหน้าสยามบอลอะตรงเข้าไปสุดซอย มันบังคับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไป ซอยที่สี่เลี้ยวซ้ายอีกเจอเลย
ซอยนะซอยประชา
และไม่ซอยลงไอ้ ซอยโครงการสาม โนรี
ก็อยู่ข้ามคลองนี่
ใช่ครับ
ตอนนี้ช่างมหาก็กำลังตัดต่อ
ตรงข้ามสยามบอลเลย
ขาเข้าของปั๊มน้ำอยู่นะครับ
ที่ในในมีสยามบอลอีกเหรอ
มีครับบูมด้วย
เหรอ
น่าจะเป็นลูกลูกลูกชายลูกสาวเขามาบริการบริหารก็เสี่ยวีเขาแก่แล้ว
ไม่ยาก อะไรมากมายครับมีขาเข้าและขาออกแค่นั้นเองครับ สำหรับปั๊มน้ำแต่
แล้วโรงนอกเขายังอยู่ไหมเหรอ
ที่สำคัญ
อยู่ครับ
อยู่ริมถนนน่ะ
อย่า ตัดต่อหรือว่า
หรือว่ามันแยกกันชุมชน
กลับข้างเป็นเด็ดขาดนะครับ
ไอ้โรงในไม่มีแล้วนะ
ข้างเข้าเป็นออกออกเป็นเข้าครับ
ไอ้อยู่โรงนอกโรงเดียวแล้ว
ช่างเล็กเคยไปเจอในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับไปทำงาน ลูกค้าเขาบอกว่า
ลงที่อยู่สามสิบใช่ไหม
ใช่
เวลาเปิดปั๊มน้ำน้ำไม่ไหล
ไม่ได้มาอีกว่า
แต่เวลาพอปิด น้ำกลับไหล เวลาเปิดปั๊มน้ำน้ำไม่ไหลไหลไม่แรงแถมยังไม่ไหลด้วยซ้ำ
สยามบอลก่อนแล้วก็สีลม
ทำเขาใช้แบบนี้มา
สยามบอลแล้วก็จะเป็น
เป็นปีแล้วครับท่านผู้ชม
ชัยงามลำเพลินเก่าอ่ะ
เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาใช้มาได้ยังไง
ตอนนี้มันจะเป็น ของไอ้
ก็เลยไปตรวจสอบดูว่าปรากฏว่าช่างที่มาติดต่อให้นั้น
กองช่างอีไปเปิดวัสดุก่อสร้าง
ใส่ปั๊มน้ำกลับข้างครับท่านผู้ชม
เลยมาก็จะเป็นตึกแถวแล้วก็สรรพศาสตร์
จาก เข้าเป็นออกออกเป็นเข้า เวลาเปิดปั๊มน้ำก็จะไม่มีน้ำไหลเพียงแต่ว่าเวลาเขาปิดน้ำน้ำถึงจะไหลเพราะว่าน้ำจะไหลผ่านปั๊มโดยตรงไปโดยที่ไม่ผ่าน เป็นตัวที่ไม่ต้องเปิดปั๊มน้ำก็จะไหลพอใช้ครับเพราะว่าน้ำมันแรงมากครับน้ำน้ำประปาแรงมาก เรามาตรวจสอบดูว่าโอ้แบบนี้ก็มีด้วยครับเพราะว่าการทำงานของปั๊มน้ำแล้วก็การตัดต่อท่อนี่ต้องดูให้ดีนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่จะ ทำกันแบบ ต้องศึกษาดูก่อนครับว่าออกข้างไหนเข้าข้างไหน ก็อาจจะมีน้อยคนมากครับที่จะไม่รู้นะครับส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านเก่งมากๆครับดูรู้แล้วทุกคนครับ ก็มีเป็น กรณีศึกษาตัวอย่างครับสำหรับงานนั้นครับเจอแค่งานเดียวเท่านั้นสำหรับการติดตั้งปั๊มน้ำแล้วต่อท่อผิดข้างนะครับ อันนี้ก็ต่อขาออกครับท่านผู้ชมทากาวให้เรียบร้อยนะครับให้แน่นหนาอย่าให้รั่วโดยเด็ดขาดนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็เกี่ยวกับปั๊มน้ำหรือว่าเครื่องใช้ในบ้านเครื่องครัวเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆเชิญปรึกษาหรือว่าคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน และยินดีตอบทุกคอมเมนต์ครับ อาจจะมีลูกค้าบางท่านที่ช่างเล็กไปบริการไม่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับเพราะว่า บ้านลูกค้าบางท่านก็ติดต่อมานั้นอยู่ไกลมากครับผมไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้เพราะว่า ด้วยระยะทาง เวลาการทำงานที่ห่างไกลกันแล้วก็หนทางไกลกันมากครับอย่าง อยู่ที่โคราชก็มีหลายที่หลายเจ้าครับโทรมาอยู่แถววังน้อยอยุธยาก็มี เยอะมากครับท่านผู้ชม แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่หาดใหญ่ครับ หาดใหญ่สงขลานี่เยอะมากครับเป็นโรงแรมครับติดต่อมาทาง ทีมงานช่างเล็ก ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมทากาวนะครับท่านผู้ชมถ้าทาถ้าลืมทากาวเมื่อไหร่นั้น รับรองรั่วแน่นอนครับ ก็มีบางครั้งบางครั้งกันครับที่ช่างเล็กก็ลืมทากาวครับไม่ใช่ว่าจะทาทุกหัวเสมอไปก็มีหลงหลงลืมลืมบ้างเช่นกันครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมนะครับให้กำลังใจ สำหรับทีมงานช่างเล็กมาโดยตลอดที่ดีที่ดีเสมอมานะครับ นี่ครับแล้วก็ใส่สี่สิบห้าแบบนี้เลยง่ายๆครับท่านผู้ชม ไม่ยากเลยสำหรับการติดตั้งปั๊มน้ำ ออโตเมติกขนาดหนึ่งนิ้ว ITC สีแดงครับท่านผู้ชม มีขายตามร้านขายปั๊มทั่วไปครับ อาจจะมีบางท่านหรือลูกค้าบางท่านครับที่ให้ช่างเล็กนั้น หาให้แล้วก็ไปติดตั้งให้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็คิดค่าบริการติดตั้งแล้วก็ค่าแรงค่าน้ำมันแค่นั้นเองไม่คิดอะไรมากมายครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านและผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานช่างเล็กมาโดยตลอดครับ นี่ก็ทากาวให้ทั่วนะครับทุกหัวเลยครับอย่าให้ว่างเว้นนะครับ มิฉะนั้นปั๊มทำงานแรงแรงแรงดันสูงแล้วก็อาจจะน้ำรั่วนะครับท่านผู้ชม ต่อเข้าไปครับต่อเข้าไปให้แน่นหนา รับรองอยู่แน่นอนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแบบนี้ไม่มีผิดหวังครับ แล้วก็ขาเข้าสำหรับช่างประหากำลังต่ออยู่ครับนั่นไงครับ นั่นครับ
มีคนดูเยอะไหมเนี่ยเดือนเดือนหนึ่ง
ก็ เยอะครับ
เยอะ
ครับ
ตัดให้พอดีนะครับอย่าให้ยาวไปอย่าให้สั้นไป
เห็นคนทำเยอะมากนะ
ใช่ครับ
ทำเยอะ
บางคนก็ไปถึงฝั่งฝันบางคนก็ไม่ถึง
แล้วก็ทากาวครับ
บางคนก็ไปได้ครึ่งทางก็เลิก
อย่าให้รั่วครับที่สำคัญถ้ารั่วแล้วอาจจะ
เพราะมันผ่านยากครับ
แก้ยากครับ
กฎมันเยอะ
ตัดต่อใหม่เสียเวลาครับ ก็จะมีลูกค้า บางท่านอีกครับสอบถามมาว่าการทำงานของช่างเล็กนั้น มี
เอาเลย
คิดราคาค่าแรงแบบไหนยังไงครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมี คลิปออกมาให้ดูนะครับว่าการทำงานนั้น เราอยู่ที่คิดกันแบบไหนราคาเท่าไหร่งานใกล้ไกลคิดยังไง
บางคนไม่ใช่
จะมีมาบอกครับอีกไม่นานครับกำลังทำถ่ายทำก็แล้วก็
เดือนสองเดือนก็ถอดใจแล้ว เหนื่อย ทำงานประจำด้วยมาทำนี้ด้วยก็เหนื่อย
ทำไว้อยู่กำลัง ลงตามลำดับครับ
ส่วนมากจะเป็นพวกคลิปพวกกินนะครับจะอยู่ได้พวกนี้
อืม
แล้วก็ทากาวแล้วก็สวมเข้าไปครับ
คนกินเยอะนะ
ใช่
สำหรับวันนี้
ต้องกินของดีใส่นี่ก่อน
งานนี้ก็คงต้องจะจบแล้วครับนี่ครับทากาวเสร็จปุ๊บ
ใส่นี่ก่อนเออ ต้องกินของดีๆคนถึงจะดู ถ้าเรากิน
สวมเข้าไปตอกนิดหน่อยๆก็
ของราคาแพงอะไรพวกนี้คนจะดูน้อย
ถือว่าโอเคแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับเรียบร้อยสำหรับการติดตั้งปั๊มน้ำ ITC ฮิตาชิหรือว่าปั๊มน้ำสีแดงครับ ทุกอย่าง ทุกยี่ห้อ มันมี ถังทรงเดียวกันครับแล้วก็รูเข้ารูออกเหมือนกันครับ สามารถ ใช้แทนกันได้นะครับ